ก๋วยเตี๋ยวหลอดครับก๋วยเตี๋ยวหลอดร้อนๆเลย
อย่าไปเลยนะหมวย
เลิกเลิกกันไปเถอะ อยู่กับแกแล้วดักดานว่ะ
ฉันน่ะเห็นนะว่าแกถูกใจคนเมื่อกี้
หมวยมันติดเงินเสี่ยฉันไว้
ตอนนี้ผมกับหมวยเลิกกันไปนานแล้วนะครับ
ทำไมหน้าตาเครียดอย่างนั้นล่ะ
ก็ปีใหม่อะดิจู่ๆก็มาบอกฉันว่าจะไม่รับของฉันไปขายแล้วอะ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดครับก๋วยเตี๋ยวหลอดร้อนๆเลย
หิวอ่ะ เอามาให้กินชิ้นหนึ่งดิ
เป็นไรอะไม่อร่อยเหรอ
เบื่อแล้วอะ แล้วไหนวันนี้ว่าจะพาไปกินซุกี้ไง โกหกอีกแล้วนะ
นิวไม่ได้โกหกนะกำลังเก็บเงินให้อยู่
แต่อีแค่ไปกินซุกี้หัวละไม่กี่ร้อยอะต้องเก็บเงินเลยเหรอ
ช่วงนี้ขายไม่ค่อยได้เลยอะนิวก็พยายามอยู่
เฮ้ย ฉันไม่น่าหลงมาอยู่กับแกเลย กัดก้อนเกลือกินไม่เกินจริง ไปซื้อน้ำให้หน่อยดิ หิวน้ำอะ ฉันไม่อยากกินน้ำก๊อกที่แกกดมา ฉันอยากกินน้ำอัดลม อะไร ก็ไปซื้อให้สิ จะใช้ฉันหรือไง
ก็นิวต้องขายของไง
อย่าว่าแต่ลูกค้าเลย หมาสักตัวยังไม่มี ตอนนี้ไม่มีใครมาซื้อร้านแกหรอก
อืมงั้นเดี๋ยวไปซื้อให้แล้วกัน ถ้าเกิดลูกค้ามาก็ฝากด้วยนะ
เบื่อว่ะ เมื่อไหร่จะมีวาสนาได้กินของดีๆแบบคนอื่นบ้างก็ไม่รู้
ก๋วยเตี๋ยวหลอดขายไงอะครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
อ๋อตี
เอามา200ดิ จะไปหาคาเฟ่นั่ง ตรงนี้มันร้อน โอ้ย
เอาเท่าไหร่ดีวันเนี้ย
นิว ทำไมแกดูรักผู้หญิงคนนี้จัง
ก็รักดิ กว่าฉันจะจีบผู้หญิงคนนี้มาได้อะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเว้ย
แต่ดูเขาไม่ค่อยจะดีกับแกเท่าไหร่เลยนะ คือเมื่อกี้ฉันเห็นเมียแกคุยกับผู้ชายคนอื่น ดูเหมือนจะแลกไลน์กันด้วยนะ
ไม่มีอะไรหรอก น่าจะลูกค้าแหละ
ฉันก็ไม่อยากจะตัดสินนะ ก็แค่พูดให้ฟังอ่ะ แต่ที่เหลือๆแกก็ดูเอาเองแล้วกัน
เออ เดี๋ยวฉันไปทำให้นะ อย่าไปเลยนะหมวย จะทิ้งกันไปจริงๆหรอ
เลิกเลิกกันไปเถอะ อยู่กับแกแล้วดักดานว่ะ
อย่าทิ้งกันไปเลยนะ ขอร้องล่ะไหว้ก็ได้ อย่าไปเลยนะหมวย
ครั้งที่แล้วก็บอกว่าจะทำให้ดีขึ้น เป็นไงอะทุกวันนี้ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นสักอย่าง ฉันไม่โง่กลับไปอีกแล้ว ฉันอยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้
หมวย หมวย
เฮ้ยนิวสุดเลยเหรอวะ แกจะล้างคนแบบนี้ไว้ทำไมวะ
ก็ฉันรักหมวยนี่หว่า
เฮ้ย ผู้หญิงไม่ได้มีคนเดียวในโลกใจเย็นๆนะเพื่อน มันไม่ตายหรอก แต่ก็เจ็บนิดนึงแหละ อดทนเอานะ
เขาจะกลับมาปะวะ
เอาตัวเองก่อนเถอะ เฮ้ย ลูกค้ามาว่ะ ขายของขายของ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดขายยังไงคะ
ชุดละ40 บาทครับ
งั้นเอา2ชุดค่ะ
ได้ครับ นิว ร้านนี้นี่อร่อยมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
นิว หมวยมันคงไม่กลับมาแล้วแหละ ไปตั้ง2 เดือนแล้ว
ฉันเศร้าว่ะ มันเหงาว่ะตี
มันก็ธรรมดาแหละ ชีวิตคนโสดอ่ะ แต่ก็อิสระนะเว้ย ไม่ดีเหรอวะ เราโสดอ่ะ จะจีบผู้หญิงอีกกี่คนก็ได้
แต่ฉันไม่ได้จีบใครนานแล้วว่ะจำความรู้สึกนั้นไม่ได้หรอก
ก็นี่ไง แกโสดแล้วไม่ใช่เหรอวะ แล้วจะรออะไรอยู่ล่ะ มีผู้หญิงเนี่ยรอให้เราไปทำความรู้จักตั้งเยอะแยะเลยนะ แต่ก็ระวังหน่อยแล้วกันนะ ถ้าสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยเดี๋ยวจะเสียลูกค้าเอา
นี่แกจะยุให้ฉันจีบลูกค้าเหรอวะ
ฉันแค่อยากให้แกเปิดใจกับคนใหม่ๆบ้าง
ใครมันจะมาสนใจพ่อค้าแบบฉันวะ นี่ครับ
ไปก่อนนะ
บอกแล้วไง แกมันก็หล่อซะด้วยสิ ว้าวุ่นเลยทีนี้
เอา2ชุดค่ะ
ได้ครับ
เฮ้ย ฉันน่ะเห็นนะว่าแกถูกใจคนเมื่อกี้
เออ ก็เขาสวยดีอ่ะ
แล้วทำไมคนนี้ไม่กล้าขอไลน์เหมือนคนเมื่อกี้เลยวะ
จะให้ฉันจีบทุกคนเลยหรือไงล่ะ
ก็เรียกว่าทำความรู้จักเฉยๆเว้ย
ว่าแต่แกจะกินไหมวันเนี้ย
เออกินดิ งั้นเอาอันเนี้ยชุดหนึ่งใส่ไข่เยอะๆ
ได้
วันนี้เอา3ชุดเลยค่ะ
เออ ได้ครับ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดร้านคุณอร่อยมากเลยค่ะมากินบ่อยขนาดนี้ไม่ลดให้บ้างเลยเหรอ
เออ นั่นดิ ไม่คิดจะลดราคาให้เขาหน่อยเหรอวะนิว
ได้สิครับ งั้นผมคิดแค่2กล่องนะ
รอเล่นค่ะคิดเงินมาเลย
ไม่เป็นไรครับ ผมคิดแค่2กล่องพอ
นี่ค่ะ ฉันแค่แซวเล่นแต่พ่อค้าก็ใจดีจริงๆแหละไว้คราวหน้ามาอุดหนุนใหม่นะคะ
เฮ้ยอาการแบบเนี้ยชอบเขาแน่ๆเลย
รู้ดีจริงๆเลย
แหม ก็เห็นสาวคนอื่นนี่จีบไม่หยุดเลย แต่กับคนเนี้ยไม่กล้า
ฉันไม่คู่ควรกับเขาหรอก แล้วสาวที่แกว่าฉันก็เลิกคุยหมดแล้ว
ทำไมวะ หรือว่า ยังคิดถึงหมวยอยู่
เปล่าหรอก ฉันแค่รู้สึกว่าไม่อยากเอาใครเข้ามาเวลาเหงาอ่ะ
แกใช่ไหมผัวไอ้หมวยอะ ตามหาตั้งนานอะหมวยมันติดเงินเสียฉันไว้เอาเงินมา
แต่ตอนนี้ผมกับหมวยเลิกกันไปนานแล้วนะครับ
ใช่พี่ เพื่อนผมมันเลิกกับเมียจะครึ่งปีแล้วนะ
จะครึ่งปีได้ไงไอ้หมวยมันเขียนชื่อผัวเป็นชื่อแกเมื่อเดือนก่อนนี่เองบอกว่าถ้าไม่มีให้ก็มาทวงกับแกได้ เอาไงจะจ่ายไม่จ่าย
ถ้าฉันไม่ให้มันอ่ะ มันพังร้านฉันแน่เลย
หมวยมันไปแล้วยังจะสร้างปัญหาให้แกอีกเนาะ คุยอะไรกันอยู่ครับคนโสด
อะไรของแกตี
โทษทีครับ ผมแซวเพื่อนผมน่ะ เพื่อนผมมันโสดนะ
อ๋อค่ะนึกว่าเรียกฉันเพราะฉันก็โสดเหมือนกัน งั้นขอไลน์หน่อยได้ไหมคะ ก็ที่คุยกันเมื่อกี้นี้ไงคะจะให้ฉันรับก๋วยเตี๋ยวหลอดคุณไปขายได้ไหมเนี่ย
อ๋อ ได้ครับ
เดี๋ยวทักไปนะคะ
เฮ้ย ยังไงวะ คุยอะไรกันอะ
คุณปีใหม่เขาเปิดร้านคาเฟ่อะเขาก็เลยขอก๋วยเตี๋ยวหลอดฉันไปขาย
โห ดีเลย แกจะได้มีรายได้เพิ่ม แต่ดูๆแล้วนอกจากจะได้รายได้ทางใหม่อ่ะแกยังจะได้แฟนใหม่ด้วยนะ
พูดอะไรอย่างนั้นเล่าฉันไม่เหมาะเขาหรอก
แล้วแกไม่เห็นเหรอที่เขาออกตัวว่าโสดอ่ะเขาจะบอกอะไรเป็นในๆหรือเปล่า
เฮ้ยอันนี้ก็ชงเลยเว้ย
แน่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 
นิวสนใจอยากเปิด Delivery ด้วยไหม
ผมทำไม่เป็นหรอกครับปีใหม่แต่ก็สนใจอยู่นะครับ
แต่ถ้าจะเปิด Delivery อ่ะต้องมีหน้าร้านที่ชัดเจนนะมาจอดหน้าร้านปีใหม่ก็ได้
แบบนั้นคนก็รู้สิว่าปีใหม่รับของผมมาขายอ่ะแล้วปีใหม่จะขายได้เหรอ
ปีใหม่ไม่ได้เอามาชาร์จราคาอยู่แล้วก็ขายราคาเท่ากับที่นิวขายนั่นแหละ
อ้าวแล้วปีใหม่รับของผมไปทำไมล่ะครับนึกว่าจะมาขายต่ออีกที
ปีใหม่ก็แค่อยากเพิ่มเมนูให้ลูกค้าแล้วก็อยากให้นิวได้รายได้เพิ่มไง
ขอบคุณนะครับปีใหม่น่ารักแถมยังใจดีอีก
ไงครับคนมีความรักทำไมหน้าตาเครียดอย่างนั้นล่ะ
ก็ปีใหม่อะดิจู่ๆก็มาบอกฉันว่าจะไม่รับของฉันไปขายแล้วอะ
เอ้าทำไมวะ
ไม่รู้ดิก่อนหน้านั้นก็คุยกันดีๆอยู่นะพอฉันไลน์ไปก็อ่านไม่ตอบเลย
อืมแกไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจหรือเปล่าวะ
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเว้ยนี่ก็งงอยู่เหมือนกัน
ก็เห็นดูใจกันอยู่แล้วก็โดนเทกลางอากาศแบบนี้เนี่ยเหรอ
อืมฉันก็หวังสูงเองนั่นแหละจริงๆก็ควรจะรู้ตัวนะว่าผู้หญิงที่ไหนเขาจะมาจริงจังด้วยอะ
นิว คิดถึงจังเลยอ่ะ ขายของเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีอ่ะแล้วกลับมาที่นี่ทำไมอะ
ก็หมวยกลับมาช่วยนิวไง
คุณปีใหม่ ปีใหม่
นิว ไม่สนใจหมวยเลยนะอย่าเพิ่งไปสิ คุยกันก่อนสิ ไม่เจอกันตั้งนาน
สวัสดีค่ะ ฉันไม่ได้เทเขาหรอกค่ะเพื่อนคุณนั่นแหละมาหลอกฉัน
พี่นิวมันไปหลอกอะไรเหรอครับคุณปีใหม่ช่วยเล่าให้ผมฟังได้ไหม
ก็เขามีแฟนอยู่แล้วนี่
เธอรู้จักกับนิวด้วยเหรอ
พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวหลอดน่ะเหรอคะ รู้จักค่ะฉันรับของเขามาขาย
ไม่ใช่ว่าจีบจีบกันอยู่เหรอ นิวเขาเป็นสามีฉัน หวังว่าคนที่ดูสวย ดูดี มีร้านใหญ่โต คงจะไม่มีความคิดที่จะแย่งสามีฉันใช่ไหมคะ
ฉันไม่ได้อะไรกับเขาหรอกค่ะ
ก็ดีค่ะ ฉันก็ไม่ได้อยากจะมาพูดเรื่องนี้หลายรอบ
ฮะ เข้าใจผิดแล้วครับ ผู้หญิงคนนั้นน่ะเลิกกับนิวไปนานแล้ว
แต่เมื่อกี้ฉันยังเห็นเขาอยู่ด้วยกันอยู่เลยนะคะ
ผมก็ไม่รู้ว่าเขากลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่นิวมันไม่ได้สนใจเลยนะครับ
นั่นมันก็เรื่องของเขาค่ะ ฉันไม่ได้เป็นอะไรกับนิว
แล้วคุณปีใหม่ชอบนิวมันไหมครับ เขาบอกว่าไม่อยากยุ่งแล้วแค่นั้นเลย ไม่อยากมีปัญหา
นี่หมวยไปพูดแบบนั้นเหรอวะ
เออ แล้วแกจะจัดการยังไงต่อว่าเรื่องหมวยอ่ะ
ฉันไล่ทีไรมันก็กลับมาทุกทีอ่ะ สงสัยคงโดนแฟนใหม่ทิ้งไปละ
คงไม่มีทางไปแล้วแหละ เลยกลับมาหาแกอะ
แต่ว่าปีใหม่เขาเข้าใจฉันผิดอ่ะ เอาไงดีวะตี
จะเอายังไงล่ะ ก็จัดการคนนั้นก่อนให้ได้แล้วกัน
นิวจ๋า
หมวย เลิกยุ่งกับนิวเหอะ
หืมนิวลืมหมวยได้จริงๆหรอ มีคิดถึงกันบ้างหรือไง
ไม่มีที่ไปแล้วหรือไงถึงกลับมาเนี่ย
นิวอย่าใจร้ายกับหมวยเลยนะ หมวยรู้ว่านิวอ่ะยังไม่มีใคร
เลิกพูดเถอะ จะอ้วก เลิกสตอที ตอนไปก็ไปง่ายๆ ตอนกลับก็คิดจะกลับง่ายๆเหรอ อ๋อ ลืมไปว่าเป็นผู้หญิงง่ายๆนี่
นิวว่ากันแรงไปปะ
ฉันด่าแกได้แรงกว่านี้อีก เลิกยุ่งกับเธอทีเหอะ ฉันไม่โง่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ
นี่ไปชอบเจ้าของร้านคาเฟ่นั้นสินะใฝ่สูงไปหรือเปล่า
ก็ใฝ่สูงอะดิ เคยใฝ่ต่ำเอาแกมาแล้ว รู้ซึ้งเลย เราจบกันตั้งนานแล้ว แล้วฉันก็ไม่อยากกลับไป ถ้าพูดขนาดนี้แล้วยังอยู่เนี่ย หน้าด้านเกินไปแล้วนะ
ไอ้นิว
เฮ้ยใจเย็นๆหมวยใจเย็น
หาให้มันดีกว่าฉันละกัน
ฉันจะบอกให้นะ ในโลกนี้ไม่มีใครแย่เท่าแกแล้ว แกนี่มันจุดต่ำสุดของโลกแล้ว
โอ้โห แกนี่มันสุดยอดเลยว่ะ เก็บกดเหรอ
ฉันโมโหที่มันไปพูดให้ปีใหม่เข้าใจฉันผิดนะสิ
ปากร้ายจังเลยนะ น่ากลัว
อย่าเข้าใจผิดนะครับ ปกตินิวมันไม่ได้เป็นคนพูดแบบนี้
นั่นน่ะสิ ปกติไม่เคยเห็นนิวมุมนี้เลย แต่ก็ชัดเจนดีนะ
แต่ผมโสดจริงๆนะ
เฮ้ย ไปดีกว่า เหม็นความรักอ่ะ
ใส่หมวกด้วย
ไม่อยู่ที่รถเลยนะ แอบมาคาเฟ่ตลอดเลย
ไปกลับไปได้แล้วไม่ขายของหรือไง
ไม่อยากอยู่นี่ต่อ
เออ ทิ้งรถไว้แบบนี้ ไม่กลัวผู้หญิงสติไม่ดีมาอาละวาดอีกเหรอ
ฉันพูดไปขนาดนั้นน่ะ ไม่กล้ามาแล้วมั้ง
แล้วเขามาวุ่นวายอะไรกับคุณปีใหม่อีกไหมครับ
ไม่แล้วค่ะ ก็ไม่ค่อยเห็นเขาแล้วนะคะ
อย่าไปพูดถึงเลย คนแบบนั้นน่ะ งั้นรีบไปขายของให้หมดดีกว่า จะได้อยู่กับปีใหม่นานๆ
อืม
แหม คลั่งรักเว้ย
งั้นนิวไปก่อนนะ
เป็นไงล่ะครับเพื่อนผมบอกแล้วว่ามันจริงใจ นี่ไม่คิดว่าคุณปีใหม่จะเปิดใจให้มันนะ
ฉันก็ชอบที่เขาเป็นคนทำมาหากิน แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหลอดเขาอร่อยด้วยค่ะ
แล้วคุณปีใหม่พอจะมีเพื่อนโสดๆบ้างไหมครับ ผมเองก็เป็นหนุ่มโสดเหมือนกันนะ
เดี๋ยวติดต่อให้นะคะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยตี อย่ามาจีบว่าที่แฟนฉันนะเว้ย
แหมห่วงจังเลยนะ อิจฉาเว้ย เราก็ว้าวุ่นเลย